ก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เอ่อ สิบเอ็ดโมงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมจะ อ่า ทำอะไรเอ่ย ยังไง อ่า เอาแบบว่า สิบ วันถึง สิบห้า วันแล้วกันนะครับ ก่อนที่ผมจะไปเที่ยวนะครับ หาเงินไปเที่ยวตอนปีใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเอาแบบไฮไลท์แล้วแค่ว่ามากดให้ดูนะครับว่าเออได้ร้านไปส่งแถวนี้ แล้วก็มาดูตอน อ่า ที่ผมเลิกนะครับ ว่าผมไปไหนมาบ้างนะครับ อธิบายนิดๆหน่อยๆนะครับ จะได้เท่าไหร่นะครับ ก็ตั้งเป้าไว้ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ หมื่นห้าพัน ก็เฉลี่ยวันละพันก็พอแล้วครับผมจะได้หรือเปล่า ในช่วงปีใหม่ก็มันจะมีข้อความนะครับนะจากทางลาล่านะครับผมส่งมาให้ออกมาวิ่งนะครับ ก็แสดงว่าในช่วงปีใหม่นะครับ ทางแอปเราก็น่าจะมีการโปรโมทหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับทำให้ลูกค้าต้องมาสั่งเยอะจนถึงกับต้อง เอ่อส่งข้อความมานะครับ ก็ถือว่าคนขับก็เยอะนะครับ แต่เวลาก็ส่งอาจจะเยอะนะ เพราะว่าคนขับก็อยากกลับบ้านเหมือนกันแหละเนาะ เขาก็เลยส่งข้อความมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผมไปก็น่าจะประมาณเดือนมกรานั่นแหละวันที่ประมาณที่สิบมั้งครับนะ จะไปสักสามวันนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาหาเงินกันนะครับผม โอเค <laughs> วันนี้จริงๆจะทำตั้งแต่เช้าแล้วไม่ตื่น เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตั้งใจแล้วออกมาตั้งแต่เช้าแล้วครับผม ผมก็มาอยู่นะครับผมนะ ร้านบัวชมพูก็ไม่คุ้นนะ น่าจะเป็นร้านใหม่แถวเอ่อหลักสองนะครับผม ที่ผมจะไปก็คือไปส่งที่เอ่อมันธนานะครับ หมู่บ้านมันธนานะครับ ก็คือว่า ไกลนะเดี๋ยวมาดูนะครับ หมู่บ้านมันธนาโอเคก็นี่ครับแปดกิโลนะครับผมก็จะมีทางลัดอยู่นะครับ แต่ว่าผมน่าจะไม่ไปครับนะน่าจะน่าจะไม่ทางก็น่าจะใกล้ๆกันแหละ ไม่ต้องไปหรอกครับ ถ้าไปก็ได้นะ คือถ้าไปก็คือจะทางลัดแต่ว่ามันจะ รกๆหน่อยอะทางนี้ปุ๊บแล้วก็ย้อนสอนเนี่ยครับ ไม่อยากแนะนำเท่าไหร่ครับ มันอันตราย ถ้าโดนจับมาคุ้มไหม <laughs> โอเค ผมก็อยู่แถวๆสายสามนะครับอ่าโฮมโปรนะครับ ใครจำได้ไหมคลิปอ่าที่ผมมารีวิวของตัวอะไรนะของตัวอะไรนะ <laughs> จำไม่ได้อะที่ผมมารีวิวอะครับผมแล้วจะมีพี่ๆเขานั่งตรงเนี้ยนะผมได้มาส่งตรงสายสามเนี่ยก็เลยแวะมาแต่พี่ๆเขาหายกันไปไหนหมดก็ไม่รู้นะ น่าจะได้งานนะ วันนี้คืองานค่อนข้างเด้งเยอะนะครับ เด้งเยอะเด้งถี่เอาเด้งถี่เรียกว่าเด้งถี่ดีกว่า ผมจะกดจนกว่าจะได้แล้วก็ถ้าไปไกลก็คงไม่แวะมาแล้วแหละนะก็เสียดายไม่ได้มาทักทายกันเลยนะครับถ้าตัวแรกมากดได้ก็ถือว่าดีใจแล้วอ่าผมขอล็อกเขตนะครับ เพราะว่าอ่ารู้สึกหัวใจ <laughs> ในเมืองมันเด้งมาไม่ได้ว่าถี่มากครับ แต่ว่าป้องกันไว้ก่อนดีกว่า กำลังปังอรุณทองสองโอเคครับผม นะครับไม่รู้ร้านจะรับหรือเปล่าเอ้า มาหนองค้างพลูเหรอ
หน้าทางตะวันตกแล้วเลี้ยวซ้าย
โอเคครับผมก็ ไม่ได้ไกลมากครับอยู่ฝั่งตรงข้ามน่ะ ในหัวก็ประมาณกิโลหนึ่งครับเห็นปะ <laughs> ร้านอยู่นี่โอเคครับผมถ้าร้านรับก็ไปใกล้ๆนี่เองครับ แล้วก็พอดีเลยมาหนองแขมอ่าหนองค้างพลูนะครับเดี๋ยวขอมาดูก่อนนะครับว่าอยู่แถวๆไหนเอ่อ
มุ่งหน้าทางตะวันตกแล้วเลี้ยวซ้าย
โอเคครับคนละทางกันเลยก็ <laughs> สรุปว่าผมน่าจะไม่ได้มาอีกแล้วนะ อ่ากดอยู่พี่ๆเขาก็ยังไม่มาเลยไม่เป็นไร อ่าโอเคครับผมนะก็ได้แล้วนะครับก็บางบอนบางบอนนะใกล้ๆใกล้ๆประมาณสามกิโลนะครับผม
มุ่งหน้าทางใต้ไปตาม
โอเคครับอ่าเพื่อนๆถ้าเห็นเห็นก็จะมีเอ่อสามกิโลเด้งมาอยู่นะน่าจะเป็นเอ่อ เค เอฟ ซี ครับผม นะ โอ้เสีย <laughs> ก็ดีแล้วครับ <laughs> ซอยแล้วกดไม่ติดก็ดีแล้วอย่างนั้นตีเปล่าไปรับประมาณอ่าสี่โลห้าโลครับก่อนที่จะมารับ เค เอฟ ซี นะครับผมตรงบางบอนนะครับก็ที่จริงอ่ะถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ก่อนที่จะมารับนี่นะผมว่า เค เอฟ ซี ผมคงไม่ได้ทางตันครับเออประตูเขาล็อกผมก็เลยเข้าไม่ได้ใช่ไหมขนส่งก็เลยช้าครับค่าแก้ไขครับค่าเลี่ยงทางมาสี่สิบบาทนะครับผมก็เลยได้ตัวนี้มานะถือว่าโชคดีแล้วกันนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับผมว่า คือมันล็อกอ่ะมันไปไม่ได้อ่าตอนนี้ผมก็มาส่งเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ผมก็อยู่แถวๆบางน้ำจืดนะครับผมจะขึ้นเขตบางบอนกับหนองแขมคาบๆกันนะครับ <laughs> คาบๆกันยังไงแถวนี้ถือถือว่างานค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ นะเดี๋ยวผมจะนั่งกดประมาณยี่สิบนาทีแล้วกันนะครับผม ถ้าได้ก็คือได้ครับถ้าคือมาตัวแรกปุ๊บเรากดได้แล้วก็มีโอกาสนะแต่ว่าถ้าเราพลาดไปเนี่ยคือ มันไม่รู้จะมาเมื่อไหร่อีกอ่ะก็คงต้องตีเปล่ากลับไปนะฮะเข้าไปใกล้เอ่อหนองแขมไปแถวแครายหน่อยนะครับถ้าได้ตรงนี้ก็น่าจะประมาณห้ากิโลหกกิโลนะครับถ้ารับได้นะถ้าเราฟุกกดได้เอ่อ เค เอฟ ซี อีกนะฮะเพราะว่าในหัวบนหัวน่าจะประมาณสามโลมั้ง อือหือเนี่ยอย่างเงี้ยครับคือสามขึ้นสามกิโลนะเมื่อกี้น่าจะ เค เอฟ ซี ครับ แต่เสียดายเรากดไม่ได้ไง ผมผมบอกแล้วยังไงก็ต้องโดน เค เอฟ ซี สักออเดอร์นะครับแล้วก็ออเดอร์นี้คือ มันคือความฟลุกจริงๆนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปยังถนนกาญจนาภิเษก
นะ
ถนนคู่ขนานวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตกแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกาญจนา
เห็นไหมครับ นี่บั๊กนะครับผมบั๊ก แค่กลับข้างหลังนี่ก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ <laughs> ราคาตัวนี้ประมาณแปดสิบบาทครับแต่ว่าเสียดายหน่อยครับ จะ perfect มากกว่านี้ถ้าไม่รอไก่นุ่มนะลูกค้าเขาเออรอนะ ก็นั่งรอเปื่อยไปยี่สิบห้านาที ครับถ้าไม่รอไก่นุ่มเอาแบบไก่กรอบหมดก็โอ้ยออเดอร์นี้สิบนาทีได้แปดสิบกว่าบาทนะ ผมมาละโคตรเซ็งเลยมาหนองแขมเมื่อไหร่ตายทุกทีตายจริงๆนะนะครับร้านก็ไม่รับอีกนะครับผมก็ลาบร้อยเอ็ดผมก็รับประจำนะครับก็จะอยู่ข้างหน้านะครับผมตรงปั๊มมาเห็นปะอ่ะเดี๋ยวให้กดให้ดูนะครับแผนที่แต่ผมเห็นปะอยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆนี่เองนะครับ โอ้ยงานก็เยอะนะแต่กดไม่ลงยังไงไม่รู้ วันนี้งานมันเยอะวันอาทิตย์ด้วยพี่
ใช่คลองขวางอีกแม่งตกดึกมาแม่งงานโคตรวับเลยแถวนี้
หลังหกโมงมาผมกดได้สองตัวเอง
อืม
หลักสองนะ
คิดถ้าคิดไม่หักก็สิบสามตัว
ก็ประมาณเกือบพันแล้วเนี่ยประมาณ
เกือบพันเกือบพันเกือบพัน
แปดร้อยเก้าร้อยแล้ว
ใช่ตั้งใจเลยเนี่ยตั้งใจไลน์แมนมาสามสี่วันแล้วเอาลองเอาอย่างเดียวดูดิ คือจบตรงไหนหากดแม่งแถวนั้นน่ะถ้าเป็นโกเจกก็ต้องวิ่งมาหา standby หาที่ว่าเออตามใกล้ห้างใกล้อะไรอย่างนี้ก็ตั้งใจมันก็พอได้อยู่
พอได้ครับ
เออ
ช่วงนี้เขาไลน์แมนเราก็กลับกันไปเยอะด้วยกลับบ้านกันด้วย
ใช่
แต่มันก็ยังกดยากอยู่เหมือนเดิมเลย
ใช่ก็กดยากอยู่
แล้วก็งานช่วงนี้ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ โอ้โห ออมใหญ่ไปออมใหญ่อะไรวะ
เอ้ยไม่ทันได้ดู
โอ้โห
ไม่ทันยกนิ้วอยู่ ผมมาทีหลังเสียง
โอ้โหมาสองตัว
สิบสี่ตัวพัน
ไม่ต้องหวังหรอกครับ เอ้า
อ่ะ
งานไหนวะ
งงว่ะ
เอ้าเหี้ยกดได้เฉยไม่มีเสียงด้วย
เออ
แต่ร้านก็น่าจะปิดแล้วมั้ง โอเคไม่รับแล้วแหละนะน่าจะปิดแล้วแหละ ก๋วยเตี๋ยวเรือหกเก้าได้เฉยไม่มีเสียงด้วยว่าแล้วร้านนี้เขาปิดปิดเร็วครับทำให้เราดีใจอีกแล้ว โอ้ยกว่าจะได้ เป็นออเดอร์ที่ส่งไวจริงๆครับ อันนี้หน้าร้านใช่ไหม
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามถนน
สองร้อยเมตร แล้วก็บ้านลูกค้าซอยข้างๆที่ผมกดงานเนี่ยครับ <laughs> หรือว่าดวงดวง
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ไม่คุ้นชื่ออีกแล้ว แถวไหนฟะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามซอยจุรีรัตน์เข้าสู่ถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเลียบคลองภา
ร้านใหม่อ่ะ <laughs> ไม่คุ้นชื่อ โอเคครับเดินทางป่ะ ตอนนี้ผมก็เข้าบ้านมาแล้วนะครับผมนะฮะก็ตอนนี้เครดิตของผมมีประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ถ้าเอ่อมันต้องอย่างต่ำก็ตอนนี้ก็คือประมาณ เก้าร้อย นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เราได้เกินพันหรือเปล่านะครับ โอเค ครับ อ่า หนึ่งเอา สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปด ทำไมสิบแปด <laughs> อ๋อสิบแปดถูกแล้วครับผม โอเคครับก็ได้สิบแปดแล้วก็ผมบวกแล้วนะครับว่าวันนี้ผมได้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก บาทนะครับ นะก็ถือว่าตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้วนะครับผมก็คือว่าจะไม่ค่อยเห็นผมกดตอนกลางคืนแล้วใช่ไหมเพราะว่าผมเอาเวลากดตอนกลางคืนไปวิ่งตอนเช้าดีกว่าเพราะว่าตอนกลางคืนของเล่นเริ่มเยอะแล้วนะฮะทำให้เราเหนื่อยเหนื่อยสู้แข่งกับเขาอะฮะเอาเวลานั้นอะไปกดตอนเช้าดีกว่าที่มีงานเยอะๆดีกว่านะครับ โอเคครับผมนะเฮ้ยยังไม่เห็นดูแผนที่เลยชิ ดูดูแผนที่หน่อยดีกว่าเพราะผมไปไหนบ้างนะฮะก็ถือว่าเกือบเกือบหลุดนะครับแต่ว่าก็ไม่หลุดเนาะยังอยู่ที่หนองค้างพลูหลักสองหนองแขมแล้วก็บางบอนนะครับผมนะนี่ครับผมก็คือตรงเนี้ยค่อนข้างตีเปล่าค่อนข้างไกลมากไกลไกลไกลเลย นะโอเคครับผมนะก็ประมาณนี้แหละ ก็วิ่งไปเท่าไหร่หนึ่งร้อยสามกิโลนะครับก็เชื่อถือไม่ได้นะครับเพราะบางทีผมไม่ได้เปิด จี พี เอส นะครับมันก็เลยไม่นับนะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ตอนประมาณเจ็ดโมงแปดโมงนะฮะเดี๋ยวเราไปวิ่งกัน หาตังค์ไปเที่ยว เเหนื่อยแล้ว บ๊ายบายครับบ๊ายบาย